22 สิงหาคม 2567 นางนารดา ใจเย็น เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่า ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีบทบาทที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศชาติ ประกอบกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตระหนักถึงความสำคัญนี้จึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2567 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 19-22 สิงหาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสดุดีในพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย 2. เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และแสดงออกซึ่งความรู้และความสามารถตามความถนัดและความสนใจ สำหรับการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันระบายสีภาพวันวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 2. กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีวันวิทยาศาสตร์หัวข้อวิทยาศาสตร์ในจินตนาการของข้าพเจ้า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ 4. กิจกรรมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 5. กิจกรรมฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
อันหนึ่ง การจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากคณะครูโรงเรียนวัดบ้านนา ฟินวิทยาคม เป็นอย่างดี จึงขอขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ